ขอให้จิตวิญญาณทั้งหลายในทุกหมู่ทุกเหล่าทุกชั้นทุกภูมิภาคทิพย์ภาคหยาบทั้งหมดทั้งสิ้นตั้งแต่อเวจีมหานรกจนถึงพรหมโลก รวมถึงเขตแดนพิเศษการใช้กรรมในทุกๆเขตแดนเหล่าจิตวิญญาณที่ถูกสะกดถูกครอบงำถูกกักขังจองจำโดยอำนาจแห่งคุณไสยมนต์ดำคาถาคมเวทมนต์ทั้งหลายอิทธิฤทธิเดชอภิญญาตบะฌานญาณใดๆก็ตามจากภาคหมู่เหล่าภาคส่วนภาคมืดภาคมารทั้งหลายแล้วก็เหล่า จิตวิญญาณของครูบาอาจารย์สายอวิชชาเดรัจฉานวิชาศาสตร์มืดทั้งหลายทั้งหมดสิ้นที่ตกล่วงลงสู่อบายภูมิตลอดถึงบริวารที่พ่วงพันกันมาทั้งหมดทั้งสิ้น นะแล้วก็ภาคปราบทั้งหลายนะภาคปราบทั้งหมดทั้งสิ้นนะในยุคทุกยุคทุกสมัยที่ผ่านมานะน้อมใจถวายมหาสังฆทานและขอขมากรรมโดยพร้อมเพรียงกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย หมู่เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย หมู่เหล่าแห่งเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ตลอดจนถึง บริวารที่พ่วงพันสัมพันธ์กันมาทั้งหลาย ทั้งในภาคหยาบก็ตาม ภาคทิพย์ก็ตาม ในทุกๆภาคส่วน ในทุกภพทุกชาติ ทุกกันทุกกับ ทุกพุทธันดร ขอน้อมถวาย ซึ่งมหาสังฆทาน จตุปัจจัยไทยทานทั้งหลาย ขอน้อมถวาย แด่คุณพระรัตนตรัย แด่องคุณพุทธะ มหาพุทธะ พระโพธิสัตว์ พระมหาโพธิสัตว์ พระปัจเจกพุทธะ พระมหาปัจเจกพุทธะ พระอรหันต์ พระมหาอรหันต์ อริยเจ้า อริยสงฆ์ อริยบุคคลทั้งหลาย องค์มหาบารมีทั้งหลาย ทุกๆภาคส่วน หน่อเนื้อพุทธางกูล ทั้งหมดทั้งสิ้น จากกี่ยุคกี่สมัยก็ตาม กี่พุทธันดรก็ตาม ข้าพเจ้า ขอน้อมถวาย ทั้งหมดทั้งสิ้น ทั้งในภาคหยาบ และภาคทิพย์ทั้งหลาย ในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ ขอโปรดทรงรองรับ ในมหาสังฆทาน แห่งข้าพเจ้าทั้งหลาย ณ การบัดนี้ด้วยเทอญ ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย คู่กรณีกรรมทั้งหลาย บริวารที่พ่วงพันกันมาทั้งหลาย และบุพการีผู้มีคุณทั้งหลาย ในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ ทุกชีวิตจิตวิญญาณ พึงมีส่วน ในการถวายมหาสังฆทาน ของหมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย ในครั้งนี้ และในทุกๆครั้ง ที่ผ่านมาตั้งแต่อดีต หรือจะมีต่อไปในอนาคตก็ตาม ขอให้มีส่วนในทั่วกัน ไปตลอดกาลนานเทอญ โส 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 ขอขมากรรมนะ ขอนอบน้อมองค์มหาบารมี ทุกพระองค์ทรงเป็นประธาน ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอมอบกายถวายชีวิต แด่พระสัจธรรม แด่คุณพระรัตนตรัย และการโปรดสัตว์ ตามองค์มหาบารมี กรรมใดๆ ที่หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้เคยเพิกเฉยเมินเฉย ประมาทปรามาส ลบหลู่ดูหมิ่น หยิ่งยโสโอหัง ทิฏฐิมานะ ต่อพระสัจธรรม ต่อคำเตือนคำสอน ขององค์มหาบารมี องค์คุณเบื้องสูงทั้งหลาย หลงลำพองในตนเอง ในศาสตร์ ในวิชาอวิชชา ในเดรัจฉานวิชาทั้งหลาย ที่มีไว้สนองกิเลสตัณหาอุปาทาน ความโลภความไม่พอของตน กรรมที่เคยใช้ที่วาสนาบารมี ที่ได้จากองค์มหาบารมีทั้งหลาย ไปใช้ในทางที่ผิด ในการก่อกรรมทำเข็ญ เบียดเบียนต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย ความอหังการ ในอำนาจบาตรใหญ่ ความอิจฉาริษยา ไม่ต้องการให้ผู้อื่นดีกว่าตน การใช้เสน่ห์ การใช้เล่ห์กล การโกหกหลอกลวง ในการปั่นหัวผู้อื่น ให้รักตนหลงตน ช่วงใช้ผู้อื่น เพื่อผลประโยชน์ตน ใช้ผู้อื่น ให้ไปทำร้ายทำลาย คู่กรณีกรรม ในทุกวิถีทาง การทรยศหักหลังทั้งหลาย การใส่ร้ายป้ายสี การเสี้ยมให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้ง ก่อการเข็นฆ่าประหัตประหารกันทั้งหลาย เกิดความวิปริตวิปลาส ในจิตในใจของผู้อื่นทั้งหลาย ใช้บารมีในการสร้างความวกวนสารวน
ใช้บารมีในการสร้างความวกวนสารวน
ความหลงมัวเมา
ความหลงมัวเมา
หรือทุกข์โทษต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย
หรือทุกโทษต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย
กรรมที่เคยหลงในรูปลักษณ์ของตน
กรรมที่เคยหลงในรูปลักษณ์ของตน
หลงมัวเมา
หลงมัวเมา
ในการสนองความต้องการแห่งตน
ในการสนองความต้องการแห่งตน
อย่างสุดโต่ง
อย่างสุดโต่ง
จนก่อให้เกิดการเบียดเบียน
จนก่อให้เกิดการเบียดเบียน
ทำร้ายทำลาย
ทำร้ายทำลาย
ต่อบริวารที่พ่วงพันกันมาทั้งหลาย
ต่อบริวารที่พ่วงพันกันมาทั้งหลาย
ตลอดจนถึง
ตลอดจนถึง
คู่กรณีกรรมทั้งหลาย
คู่กรณีกรรมทั้งหลาย
ที่เคยสัมผัสสัมพันธ์กันมา
ที่เคยสัมผัสสัมพันธ์กันมา
ด้วยธาตุที่ไม่บริสุทธิ์
ด้วยธาตุที่ไม่บริสุทธิ์
จนก่อความพยาบาทอาฆาต
จนก่อความพยาบาทอาฆาต
ความโกรธแค้นจองเวรจองกรรม
ความโกรธแค้นจองเวรจองกรรม
ผูกพยาบาทข้ามภพข้ามชาติทั้งหลาย
ผูกพยาบาทข้ามภพข้ามชาติทั้งหลาย
กรรมที่เคยเกี่ยวข้อง
กรรมที่เคยเกี่ยวข้อง
สัมผัสสัมพันธ์
สัมผัสสัมพันธ์
กับคุณไสยไสยเวท
กับคุณไสยไสยเวท
มนต์ดำมนต์ขาว
มนต์ดำมนต์ขาว
เวทมนต์คาถาอาคม
เวทมนต์คาถาอาคม
การครอบขันครอบครู
การครอบขันครอบครู
การรับขัน
การรับขัน
การประสิทธิ์ประสาทวิชา
การประสิทธิ์ประสาทวิชา
อวิชชา
อวิชชา
เดรัจฉานวิชา
เดรัจฉานวิชา
ศาสตร์มืด
ศาสตร์มืด
ศาสตร์อาถรรพ์ทั้งหลาย
ศาสตร์อาถรรพ์ทั้งหลาย
การเกี่ยวข้องกับยาพิษ
การเกี่ยวข้องกับยาพิษ
ยาแฝดยาสั่ง
ยาแฝดยาสั่ง
วัตถุอาคม
วัตถุอาคม
การสักยันต์
การสักยันต์
ผ้ายันตะกรุด
ผ้ายันตะกรุด
สัตว์อาคม
สัตว์อาคม
หุ่นพยนต์
หุ่นพยนต์
กุมารทอง
กุมารทอง
น้ำมันพราย
น้ำมันพราย
การปลุกเสก
การปลุกเสก
ในวัตถุสิ่งของ
ในวัตถุสิ่งของ
ในศาสตราวุธ
ในศาสตราวุธ
ในยาในอาหาร
ในยาในอาหาร
ในสัตว์เดรัจฉาน
ในสัตว์เดรัจฉาน
หรือมดแมลงทั้งหลาย
หรือมดแมลงทั้งหลาย
การสะกดวิญญาณคนตาย
การสะกดวิญญาณคนตาย
เอามาใช้งาน
เอามาใช้งาน
เป็นบริวาร
เป็นบริวาร
การใช้ไสยเวท
การใช้ไสยเวท
ใช้คำโกหก
ใช้คำโกหก
ในการสร้างค่ายกล
ในการสร้างค่ายกล
การสะกด
การสะกด
กักขังจองจำ
กักขังจองจำ
และควบคุมวิญญาณ
และควบคุมวิญญาณ
เอาไว้เป็นท่าใช้งาน
เอาไว้เป็นท่าใช้งาน
เพื่อสนองกิเลสตัณหาของตนเอง
เพื่อสนองกิเลสตัณหาของตนเอง
หรือใช้ในการมุ่งทำร้ายทำลาย
หรือใช้ในการมุ่งทำร้ายทำลาย
ต่อองค์มหาบารมี
ต่อองค์มหาบารมี
ต่อผู้โปรดสัตว์
ต่อผู้โปรดสัตว์
ต่อครูครูบาอาจารย์
ต่อครูครูบาอาจารย์
หรือต่อดวงจิตอื่นทั้งหลาย
หรือต่อดวงจิตอื่นทั้งหลาย
หรือใช้ไปแทรกซ้อนแทรกแซง
หรือใช้ไปแทรกซ้อนแทรกแซง
ควบคุมจูงจิตผู้อื่น
ควบคุมจูงจิตผู้อื่น
ทั้งในภาคทิพย์ภาคหยาบ
ทั้งในภาคทิพย์ภาคหยาบ
ไม่ว่าจะเป็นผู้ถูกกระทำ
ไม่ว่าจะเป็นผู้ถูกกระทำ
ผู้กระทำ
ผู้กระทำ
หรือสั่งให้ผู้อื่นกระทำแทนก็ดี
หรือสั่งให้ผู้อื่นกระทำแทนก็ดี
กรรมที่เคยใช้ตบะฌานญาณ
กรรมที่ได้เคยใช้ตบะฌานญาณ
อภิญญา
อภิญญา
อำนาจจิต
อำนาจจิต
อิทธิฤทธิ์ฤทธิเดชใดๆก็ตาม
อิทธิฤทธิ์ฤทธิ์เดชใดๆก็ตาม
ในการครอบงำ
การครอบงำ
ในการสะกด
ในการสะกด
ในการดูดกลืนพลังชีวิต
ในการดูดกลืนพลังชีวิต
ในการดูดบารมี
ในการดูดบารมี
ในการก่อกรรมทำเข็ญ
ในการก่อกรรมทำเข็ญ
สร้างเวรสร้างกรรม
สร้างเวรสร้างกรรม
ในการกลั่นแกล้งรังแก
ในการกลั่นแกล้งรังแก
สร้างความปั่นป่วนวุ่นวาย
สร้างความปั่นป่วนวุ่นวาย
มุ่งทำร้ายทำลายบุคคลอื่น
มุ่งทำร้ายทำล ลายบุคคลอื่น
หรือตัดรอนบั่นทอน
หรือตัดรอนบั่นทอน
กีดกันขัดขวาง
กีดกันขัดขวาง
กิจในการโปรดสัตว์ทั้งหลาย
ในการโปรดสัตว์ทั้งหลาย
หรือใช้ในการทดสอบทดลอง
หรือใช้ในการทดสอบทดลอง
ท้าทายต่อองค์มหาบารมี
ท้าทายต่อองค์มหาบารมี
ในทุกกรณีกรรม
ในทุกกรณีกรรม
ในทุกลักษณะกรรม
ในทุกลักษณะกรรม
ทั้งที่ระลึกได้
ทั้งที่ระลึกได้
หรือไม่ได้ก็ตาม
หรือไม่ได้ก็ตาม
ที่เคยกระทำมาทั้งหมดทั้งสิ้น
ที่เคยกระทำมาทั้งหมดทั้งสิ้น
ในทุกภพทุกชาติ
ในทุกภพทุกชาติ
นับตั้งแต่อดีต
นับตั้งแต่อดีต
จนถึงปัจจุบัน
จนถึงปัจจุบัน
กรรมที่เคยวางยาสั่ง
กรรมที่เคยวางยาสั่ง
หรือยาพิษ
หรือยาพิษ
ในการบังคับควบคุมผู้อื่น
ในการบังคับควบคุมผู้อื่น
หรือสั่งเป็นสั่งตายผู้อื่นทั้งหลาย
สั่งเป็นสั่งตายผู้อื่นทั้งหลาย
การสะกดเอาจิตญาณคนตาย
การสะกดเอาจิตญาณคนตาย
จากยาสั่ง
จากยาสั่ง
หรือคุณไสยของตน
หรือคุณไสยของตน
เอามาเป็นบริวาร
เอามาเป็นบริวาร
เอามาเพิ่มกำลังแห่งตนทั้งหลาย
เอามาเพิ่มกำลังแห่งตนทั้งหลาย
กรรมที่เคยทำสัญญา
กรรมที่เคยทำสัญญา
เคยอธิษฐานอ้อนวอน
เคยอธิษฐานอ้อนวอน
ร้องขอ
ร้องขอ
การบูชาต่อภูตผีปีศาจ
การบูชาต่อภูตผีปีศาจ
เหล่าซาตาน
เหล่าซาตาน
เหล่าอสูร
เหล่าอสูร
เหล่าภาคมืดภาคมาร
เหล่าภาคมืดภาคมาร
หรือสิ่งใดสิ่งหนึ่ง
หรือสิ่งใดสิ่งหนึ่ง
ทั้งที่รู้หรือไม่รู้ก็ตาม
ทั้งที่รู้หรือไม่รู้ก็ตาม
หรือขอต่อองค์มหาบารมี
หรือขอต่อองค์มหาบารมี
แต่สนองโดยภาคมืดภาคมาร
แต่สนองโดยภาคมืดภาคมาร
จนเข้าใจผิด
จนเข้าใจผิด
จนกลายเป็นเงื่อนไข
จนกลายเป็นเงื่อนไข
ผูกมัดพันธนาการ
ผูกมัดพันธนาการ
เป็นหนี้เวรหนี้กรรม
เป็นหนี้เวรหนี้กรรม
เป็นสัญญาที่ต้องชดใช้
เป็นสัญญาที่ต้องชดใช้
ด้วยสิ่งต่างๆทั้งหลาย
ด้วยสิ่งต่างๆทั้งหลาย
หรือด้วยชีวิตก็ตามที
หรือด้วยชีวิตก็ตามที
กรรมที่เคยใช้วัตถุสิ่งของเป็นสื่อ
กรรมที่เคยใช้วัตถุสิ่งของเป็นสื่อ
ของอาถรรพ์ทั้งหลาย
ของอาถรรพ์ทั้งหลาย
หลอกลวงผู้อื่น
หลอกลวงผู้อื่น
ปิดบังเจตนาของตน
ปิดบังเจตนาของตน
ในการดูดพลังชีวิต
ในการดูดพลังชีวิต
ดูดบารมี
ดูดบารมี
จากภาคส่วนอื่น
จากภาคส่วนอื่น
หรือใช้เป็นสื่อ
หรือใช้เป็นสื่อ
ในการเชื่อมโยง
การเชื่อมโยง
คุณไสยมนต์ดำของตน
คุณไสยมนต์ดำของตน
ไปสู่เป้าหมาย
ไปสู่เป้าหมาย
เพื่อการทำร้ายทำลาย
เพื่อการทำร้ายทำลาย
หรือหวังผลประโยชน์โดยมิชอบ
หรือหวังผลประโยชน์โดยมิชอบ
จากคู่กรณีกรรมก็ตาม
จากคู่กรณีกรรมก็ตาม
กรรมที่เคยเกี่ยวข้อง
กรรมที่เคยเกี่ยวข้อง
การรับช่วง
การรับช่วง
การส่งเสริมสนับสนุน
การส่งเสริมสนับสนุน
ในศาสตร์มืดทั้งหลาย
ศาสตร์มืดทั้งหลาย
ศาสตร์แห่งการสาปแช่ง
ศาสตร์แห่งการสาปแช่ง
การใช้ของอาถรรพ์
การใช้ของอาถรรพ์
ยืมมือภูตผีปีศาจ
ยืมมือภูตผีปีศาจ
ในการทำร้ายทำลายผู้อื่น
ในการทำร้ายทำลายผู้อื่น
กรรมที่เคยใช้อำนาจจิตฤทธิเดช
กรรมที่เคยใช้อำนาจจิตฤทธิเดช
พลังตบะฌานญาณ
พลังตบะฌานญาณ
อภิญญาทั้งหลาย
อภิญญาทั้งหลาย
ในการเบียดเบียน
ในการเบียดเบียน
การครอบงำ
การครอบงำ
แทรกซ้อนแทรกแซง
แทรกซ้อนแทรกแซง
การบังคับชักจูงจิต
การบังคับชักจูงจิต
ให้หลงคล้อยตาม
ให้หลงคล้อยตาม
หลงยึดติดในตน
หลงยึดติดในตน
ใช้ในการข่มขู่รีดไถ
ใช้ในการข่ ถูรีดไถ
ในการหากิน
การหากิน
หรือเรียกผลประโยชน์โดยมิชอบ
หรือเรียกผลประโยชน์โดยมิชอบ
ต่อผู้คนทั้งหลาย
ต่อผู้คนทั้งหลาย
ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย
หรือใช้ในการต่อสู้
หรือใช้ในการต่อสู้
เอาชนะค้าคาน
เอาชนะค้าขาย
ต่อคู่กรณีกรรม
ต่อคู่กรณีกรรม
ต่อองค์มหาบารมี
ต่อองค์มหาบารมี
ผู้โปรดสัตว์
ผู้โปรดสัตว์
หรือครูครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
ครูครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
กรรมที่เคยสร้างสถานการณ์
กรรมที่เคยสร้างสถานการณ์
ด้วยอำนาจจิตฤทธิเดช
ด้วยอำนาจจิตฤทธิเดช
หรือคอยกลั่นแกล้งรังแก
หรือกลั่นแกล้งรังแก
ปิดกั้นปิดบัง
ปิดกั้นปิดบัง
เพื่อให้บุคคลอื่นทั้งหลาย
เพื่อให้บุคคลอื่นทั้งหลาย
ต้องอยู่ยากอยู่ลำบาก
ต้องอยู่ยากอยู่ลำบาก
ติดขัดข้องคา
ติดขัดข้องคา
ในเหตุปัจจัยทั้งหลาย
ในเหตุปัจจัยทั้งหลาย
ทำให้เข้าใจผิด
ทำให้เข้าใจผิด
ในพระสัจธรรม
ในพระสัจธรรม
ในองค์มหาบารมี
ในองค์มหาบารมี
ผู้โปรดสัตว์
ผู้โปรดสัตว์
ครูครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
ครูครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
ดึงผู้คนทั้งหลาย
ดึงผู้คนทั้งหลาย
ออกห่างจากพระสัจธรรม
ออกห่างจากพระสัจธรรม
ในที่สุด
ในที่สุด
กรรมที่เคยเกี่ยวข้องเกี่ยวพัน
กรรมที่เคยเกี่ยวข้องเกี่ยวพัน
กับมนต์ขาวใสขาวทั้งหลาย
กับมนต์ขาวใสขาวทั้งหลาย
หรือในความเป็นภาคปราบ
หรือในความเป็นภาคปราบ
การปราบปรามทั้งหลาย
การปราบปรามทั้งหลาย
เคยหลงลำพอง
เคยหลงลำพอง
หลงในความอหังการ
หลงในความอหังการ
ในความยึดดีถือดี
ในความยึดดีถือดี
ในหน้าที่ของตน
ในหน้าที่ของตน
เคยใช้เวทมนต์คาถาทั้งหลาย
เคยใช้เวทมนต์คาถาทั้งหลาย
ในการย่ำยีบีทา
ในการย่ำยีบีทา
ทำร้ายทำลายเข็นฆ่าประหัตประหาร
ทำร้ายทำลาย เข็นฆ่าประหาร
การก่อสงครามล้างผลาญ
การก่อสงครามล้างผลาญ
การใส่การไล่ต้อน
การไล่ต้อน
การกักขังจองจำ
การกักขังจองจำ
การกระทำทรมาน
การกระทำทรมาน
หรือสะกดจิตสะกดวิญญาณ
หรือสะกดจิตสะกดวิญญาณ
ต่อเหล่าภาคมืดภาคมาร
ต่อเหล่าภาคมืดภาคมาร
ยักษ์สียักษาทั้งหลาย
ยักษ์สียักษาทั้งหลาย
กรรมที่เคยใช้ที่วาสนาบารมี
กรรมที่เคยใช้ที่วาสนาบารมี
ในการทำเกินเลยหน้าที่
ในการทำเกินเลยหน้าที่
ในการปราบปราม
การปราบปราม
จนกลายเป็นการสร้างเวรสร้างกรรม
จนกลายเป็นการสร้างเวรสร้างกรรม
ต่อเหล่าภาคมืดภาคมาร
ต่อเหล่าภาคมืดภาคมาร
เหล่ายักษ์ทั้งหลาย
เหล่ายักษ์ทั้งหลาย
ก่อให้เกิดความพยาบาทอาฆาตแค้น
ก่อให้เกิดความพยาบาทอาฆาตแค้น
ความผูกใจเจ็บ
ความผูกใจเจ็บ
การจองเวรจองกรรมทั้งหลาย
การจองเวรจองกรรมทั้งหลาย
จนปิดกั้นปิดบัง
จนปิดกั้นปิดบัง
ต่อการโปรดสัตว์
ต่อการโปรดสัตว์
ในหมู่เหล่านั้นๆทั้งหลาย
ในหมู่เหล่านั้นๆทั้งหลาย
กรรมที่เคยใช้คุณไสยมนต์ดำมนต์ขาว
กรรมที่เคยใช้คุณไสยมนต์ดำมนต์ขาว
ในการเอาชนะศัตรูคู่อาฆาต
ในการเอาชนะศัตรูคู่อาฆาต
หรือใช้ในการช่วยเหลือประเทศชาติบ้านเมือง
ใช้ในการช่วยเหลือประเทศชาติบ้านเมือง
หรือแว่นแคว้นดินแดนของตน
หรือแว่นแคว้นดินแดนของตน
ใช้ในการเอาชนะศึกสงคราม
ใช้ในการเอาชนะศึกสงคราม
เอาชนะข้าศึกศัตรูทั้งหลาย
เอาชนะข้าศึกศัตรูทั้งหลาย
การสร้างเรื่องรางการสร้างเครื่องรางของขลัง
การสร้างเครื่องรางของขลัง
วัตถุอาคม
วัตถุอาคม
การสักยันต์
การสักยันต์
การรับขัน
การรับขัน
การครอบครู
การครอบครู
การประสิทธิ์ศาสตร์วิชา
การประสิทธิ์
อวิชชา
อวิชชา
เดรัจฉานวิชา
เดรัจฉานวิชา
การสร้างและเผยแพร่
การสร้างและเผยแพร่
บทสวดมนต์
บทสวดมนต์
คาถาอาคม
คาถาอาคม
ในการใช้ป้องกันตัว
ในการใช้ป้องกันตัว
ในการผูกมัดพันธนาการ
ในการผูกมัดพันธนาการ
ส่งเสริมความรักความหลง
ส่งเสริมความรักความหลง
เมตตามหานิยม
เมตตามหานิยม
ส่งเสริมความร่ำรวยมั่งคั่ง
ส่งเสริมความร่ำรวยมั่งคั่ง
การทำนายทายทัก
การทำนายทายทัก
การสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา
การสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา
บูชาเทพ
บูชาเทพ
บูชาเซ่นไหว้ของต่ำ
บูชาเซ่นไหว้ของต่ำ
หรือบูชาสิ่งต่างๆด้วยความหลงงมงาย
หรือบูชาสิ่งต่างๆด้วยความหลงงมงาย
จนก่อให้เกิดความหลงศรัทธา
จนก่อเกิดความหลงศรัทธา
หลงยึดติดอย่างงมงาย
หลงยึดติดอย่างงมงาย
ต่อตนเอง
ต่อตนเอง
ต่อคตินิยม
ต่อคตินิยม
ต่อความเชื่อทั้งหลาย
ต่อความเชื่อทั้งหลาย
จนกลายเป็นความหลงมัวเมา
จนกลายเป็นความหลงมัวเมา
กลายเป็นกรรมปิดบังพระสัจธรรม
กลายเป็นกรรมปิดบังพระสัจธรรม
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้สำนึกแล้ว
ได้สำนึกแล้ว
ขอองค์มหาบารมี
ขอองค์มหาบารมี
ทุกพระองค์ทรงเป็นประธาน
ทุกพระองค์ทรงเป็นประธาน
ทรงได้โปรดยกโทษ
ทรงได้โปรดยกโทษ
อโหสิกรรม
อโหสิกรรม
ทั้งหลายทั้งปวง
ทั้งหลายทั้งปวง
ให้แก่หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้แก่หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอให้กรรมทั้งหลาย
ขอให้กรรมทั้งหลาย
พึงเป็นอโหสิกรรม
พึงเป็นอโหสิกรรม
นับตั้งแต่กาลบัดนี้เป็นต้นไป
นับตั้งแต่กาลบัดนี้เป็นต้นไป
ขอประกาศสละประกาศถอน
ขอประกาศสละประกาศถอน
ความหลงยึดติด
ความหลงยึดติด
ความหลงตั้งเอา
ความหลงตั้งเอา
ต่อรูปลักษณะแห่งตน
ต่อรูปลักษณะแห่งตน
ในความปรารถนาความต้องการของตน
ในความปรารถนาความต้องการของตน
ต่อจิตที่ตั้งไว้อย่างผิดๆทั้งหลาย
ต่อจิตที่ตั้งไว้อย่างผิดๆทั้งหลาย
อันเกิดจากความหลงมัวเมาแห่งตน
อันเกิดจากความหลงมัวเมาแห่งตน
ไม่ว่าจะด้วยความเย่อหยิ่งทะนงตน
ไม่ว่าจะด้วยความเย่อหยิ่งทะนงตน
ความหลงลำพอง
ความหลงลำพอง
ทิฏฐิมานะ
ทิฏฐิมานะ
ในการเอาชนะค้าคานทั้งหลาย
ในการเอาชนะค้าคานทั้งหลาย
ความอิจฉาริษยา
ความอิจฉาริษยา
ความพยาบาทอาฆาตแค้น
ความพยาบาทอาฆาตแค้น
การผูกใจเจ็บ
การผูกใจเจ็บ
การจองเวรจองกรรมทั้งหลาย
การจองเวรจองกรรมทั้งหลาย
ความดื้อรั้นดื้อดึง
ความดื้อรั้นดื้อดึง
คำสาปแช่ง
คำสาปแช่ง
คำสัตคำสาบานทั้งหลาย
คำสาบานทั้งหลาย
ขอประกาศสละประกาศถอน
ขอประกาศสละประกาศถอน
ความหลงยึดติด
ความหลงยึดติด
ในตบะฌานญาณ
ในตบะฌานญาณ
อำนาจจิตฤทธิเดช
อำนาจจิตฤทธิเดช
อภิญญาทั้งหลาย
อภิญญาทั้งหลาย
วิชาอวิชชาทั้งหลาย
วิชาอวิชชาทั้งหลาย
เดรัจฉานวิชา
เดรัจฉานวิชา
ศาสตร์ในการทำอาถรรพ์ทั้งหลาย
ศาสตร์ในการทำอาถรรพ์ทั้งหลาย
ที่เคยหลงบำเพ็ญเอามา
ที่เคยหลงบำเพ็ญเอามา
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ขอประกาศสละประกาศถอน
ขอประกาศสละประกาศถอน
คุณไสยมนต์ดำ
คุณไสยมนต์ดำ
คาถาอาคม
คาถาอาคม
เวทมนต์
เวทมนต์
อำนาจจิตฤทธิเดช
อำนาจจิตฤทธิเดช
พลังตบะฌานญาณ
พลังตบะฌานญาณ
อภิญญาทั้งหลาย
อภิญญาทั้งหลาย
ที่เคยสะกดเคยครอบงำ
ที่เคยสะกดเคยครอบงำ
เคยปลุกเสก
เคยปลุกเสก
เคยประสิทธิ์ประสาทวิชา
เคยประสิทธิ์ประสาทวิชา
อวิชชา
อวิชชา
เดรัจฉานวิชา
เดรัจฉานวิชา
ต่อลูกหลานบริวาร
ต่อลูกหลานบริวาร
ที่พ่วงพันกันมา
ที่พ่วงพันกันมา
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ไม่ว่าจะเกิดกับดวงจิตไหน
ไม่ว่าจะเกิดกับดวงจิตไหน
สิ่งใดๆ
สิ่งใดๆสถานที่ไหนก็ตาม
สถานที่ไหนก็ตาม ทั้งหมดทั้งมวล
ทั้งหมดทั้งมวล
ขอส่งคืน
ขอส่งคืน
ทุกสิ่งทุกอย่าง
ทุกสิ่งทุกอย่าง
สู่สุญญตา
สู่สุญญตา
เพื่อไม่ให้เป็นเวรเป็นกรรม
เพื่อไม่ให้เป็นเวรเป็นกรรม
อีกต่อไป
อีกต่อไป
ขอประกาศสละประกาศถอน
ขอประกาศสละประกาศถอน
คำอธิษฐาน
คำอธิษฐาน
คำสัญญา
คำสัญญา
หรือคำสัตย์สาบาน
หรือคำสัตย์สาบาน
คำปฏิญาณตน
คำปฏิญาณตน
การรับขัน
การรับขัน
การครอบครู
การครอบครู
การผูกมัดพันธนาการ
การผูกมัดพันธนาการ
ความภักดี
ความภักดี
ความหลงศรัทธา
ความหลงศรัทธา
หลงยึดติด
หลงยึดติด
การเฝ้าคอย
การเฝ้าคอย
การปักจิตปักใจทั้งหลาย
การปักจิตปักใจทั้งหลาย
เงื่อนไขข้อผูกมัดผูกพันทั้งหลาย
เงื่อนไขข้อผูกมัดผูกพันทั้งหลาย
ในการผูกมัดตน
ในการผูกมัดตน
ไว้ต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่ง
ไว้ต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่ง
สถานที่ใดสถานที่หนึ่ง
สถานที่ใดสถานที่หนึ่ง
ต่อดวงจิตหนึ่งดวงจิตใดก็ตาม
ต่อดวงจิตหนึ่งดวงจิตใดก็ตาม
คำสัญญา
คำสัญญา
การแลกเปลี่ยน
การแลกเปลี่ยน
ให้ได้ในสิ่งที่ปรารถนา
ให้ได้ในสิ่งที่ปรารถนา
กับวิญญาณ
กับวิญญาณ
หรือชีวิตของตน
หรือชีวิตของตน
ในรูปแบบของสัญญาปีศาจ
ในรูปแบบของสัญญาปีศาจ
ที่เคยให้ไว้
ที่เคยให้ไว้
กับเหล่าซาตาน
กับเหล่าซาตาน
เหล่าภาคมืดภาคมารทั้งหลาย
ภาคมืดภาคมารทั้งหลาย
จนกลายเป็นความจำเพาะ
จนกลายเป็นความจำเพาะ
จนกลายเป็นความคับแคบ
จนกลายเป็นความคับแคบ
ในตัวเองทั้งหลาย
ในตัวเองทั้งหลาย
กลายเป็นทาส
กลายเป็นทาส
กับการผูกมัดเหล่านั้น
กับการผูกมัดเหล่านั้น
ทำให้ถูกดูดบารมี
ทำให้ถูกดูดบารมี
และพลังชีวิต
และพลังชีวิต
ทำให้เนิ่นช้า
ทำให้เนิ่นช้า
ต่อพระสัจธรรม
ต่อพระสัจธรรม
ความสว่างไสวเป็นสากล
ความสว่างไสวเป็นสากล
ไม่สามารถกว้างขวางไร้ขอบเขต
ไม่สามารถกว้างขวางไร้ขอบเขต
ตามองค์มหาบารมีได้
ตามองค์มหาบารมีได้
หรือเป็นหนี้เวรหนี้กรรม
หรือเป็นหนี้เวรหนี้กรรม
ต่อภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง
ต่อภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง
ในที่สุด
ในที่สุด
ขอประกาศสละประกาศถอน
ขอประกาศสละประกาศถอน
คำสาปแช่ง
คำสาปแช่ง
คำขู่อาฆาตมาตร้าย
คำขู่อาฆาตมาตร้าย
ความพยาบาทอาฆาตแค้น
ความพยาบาทอาฆาตแค้น
การจองเวรจองกรรม
การจองเวรจองกรรม
ความผูกใจเจ็บทั้งหลาย
ความผูกใจเจ็บทั้งหลาย
ความห่วงหวง
ความห่วงหวง
ความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ
ความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ
ที่มีต่อดวงจิตอื่น
ที่มีต่อดวงจิตอื่น
ต่อหมู่เหล่า
ต่อหมู่เหล่า
หรือภาคส่วนอื่นทั้งหลาย
หรือภาคส่วนอื่นทั้งหลาย
ที่มีต่อสรรพสิ่ง
ที่มีต่อสรรพสิ่ง
สรรพธาตุสรรพธรรมทั้งหลาย
สรรพธาตุสรรพธรรมทั้งหลาย
ที่มีต่อสถานที่
ที่มีต่อสถานที่
ไม่ว่าจะอยู่ในแว่นแคว้นดินแดนใดก็ตาม
ไม่ว่าจะอยู่ในแว่นแคว้นดินแดนใดก็ตาม
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอปฏิญาณตน
ขอปฏิญาณตน
ต่อองค์มหาบารมี
ต่อองค์มหาบารมี
ทุกๆพระองค์
ทุกพระองค์
หากครั้งหนึ่งคราใดก็ตาม
หากครั้งหนึ่งคราใดก็ตาม
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้นำอธิวาสนาบารมี
ได้นำอธิวาสนาบารมี
ไปใช้ในทางมิชอบ
ไปใช้ในทางมิชอบ
หลงเข้าไปยุ่งเกี่ยว
หลงเข้าไปยุ่งเกี่ยว
กับสิ่งต่างๆทั้งหลาย
กับสิ่งต่างๆทั้งหลาย
ดังที่กล่าวมาแล้ว
ดังที่กล่าวมาแล้ว
หรือยังไม่ได้กล่าวถึงก็ดี
หรือยังไม่ได้กล่าวถึงก็ดี
ไม่ว่าจะในลักษณะหนึ่งลักษณะใดก็ตาม
ไม่ว่าจะในลักษณะหนึ่งลักษณะใก็ตาม
ไม่ว่าจะเป็นไม่ว่าจะถูกครอบงำ
ไม่ว่าจะถูกครอบงำ
หลอกใช้
หลอกใช้
หรือเจตนากระทำด้วยตนเองก็ตาม
เจตนากระทำด้วยตนเองก็ตาม
ก็ขอให้ทำให้สำเร็จ
ก็ขอให้ทำให้สำเร็จ
ล้มเหลวโดยทุกประการเทอญ
ล้มเหลวโดยทุกประการเทอญ
ขอประกาศชดใช้
ขอประกาศชดใช้
หนี้เวรหนี้กรรม
หนี้เวรหนี้กรรม
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ที่มีต่อคู่กรณีกรรม
ที่มีต่อคู่กรณีกรรม
ต่อเจ้ากรรมนายเวร
ต่อเจ้ากรรมนายเวร
ของเจ้ากรรมนายเวร
ของเจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
ของเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ของเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ของทุกหมู่เหล่า
ของทุกหมู่เหล่า
ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ในทุก ในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ
ในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ
ในทุกภพทุกชาติ
ในทุกภพทุกชาติ
ทุกกันทุกกับ
ทุกกันทุกกับ
ทุกพุทธันดร
ทุกพุทธันดร
ด้วยที่วาสนาบารมี
ด้วยอธิวาสนาบารมี
ที่มีต่อพระสัจธรรม
ที่มีต่อพระสัจธรรม
ที่มีต่อองค์มหาบารมีทั้งหลาย
ที่มีต่อองค์มหาบารมีทั้งหลาย
ขอชดเชยชดใช้
ขอชดเชยชดใช้
ด้วยการบวชการสละ
ด้วยการบวชการสละ
ด้วยการเกื้อกูล
ด้วยการเกื้อกูล
ต่อพระศาสนา
ต่อพระศาสนา
และการโปรดสัตว์
และการโปรดสัตว์
ตามองค์มหาบารมี
ตามองค์มหาบารมี
และด้วยมหาสังฆทาน
และด้วยมหาสังฆทาน
ในทุกๆครั้ง
ในทุกๆครั้ง
ที่เคยทำมาทั้งหมดทั้งสิ้น
ที่เคยทำมาทั้งหมดทั้งสิ้น
นับตั้งแต่อดีต
นับตั้งแต่อดีต
จนถึงปัจจุบัน
จนถึงปัจจุบัน
และที่จะมีต่อไป
และที่จะมีต่อไป
ในอนาคตการเบื้องหน้า
ในอนาคตการเบื้องหน้า
อันไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ
อันไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ
ขอให้มีส่วน
ขอให้มีส่วน
ในความคลี่คลายสว่างไสว
ความคลี่คลายสว่างไสว
ความสมุจเฉทเด็ดขาด
ความสมุจเฉทเด็ดขาด
ความทะลุทะลวง
ความทะลุทะลวง
และอานุภาพในการโปรดสัตว์
และอานุภาพในการโปรดสัตว์
โดยทั่วกัน
โดยทั่วกัน
ไปตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
อโหส
อโหิสี
อโหส
อโหสี
ิ อโหสิ
อโหสี
โส
โส
โสโส
โสโสโส
โอ้โหนี้หนักเว้ย นะให้ทุกชีวิตจิตวิญญาณทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิพึงมีส่วนในทั่วกันไปตลอดกาลเทอญ โส โสโส ก็บทขอขมากรรมที่ใช้ใน การล้างคุณไสยก็จะมีไม่กี่บทนะครับ ก็จะมีบทนี้นะฮะบทขอขมากรรมพิธีล้างคุณไสย อธิษฐานป้องกันการครอบงำนะฮะแล้วก็ มีสะกดมารนะครับแล้วก็มี ประกาศสลับประกาศถอนคำอธิษฐานและคำสาปแช่งนะครับ แล้วก็อะไรอีก ถอนปฏิปทาก็ได้นะครับนะถอนปฏิปทาแล้วก็พวกภูมิต่ำทั้งหลายนะกรรม กรรมเกี่ยวกับ กรรมราคะภาษาอายตนะทั้งหลายนะกรรมภูมิต่ำนะครับ ก็จะมีวนเวียนแค่นี้แหละนะเวียนแค่นี้แหละนะเวียนแค่นี้แหละ